ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน vlookup ในการตัดเกรดนะครับ ฟังก์ชัน vlookup เนี่ยเขาจะเป็นการเอาตัวเลขหรือเอาข้อมูลไปเปรียบเทียบกับชุดอะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือเราจะเอาคะแนนของนักเรียนเนี่ยนะครับ เอามาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ในการตัดเกรดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ ถึง สี่สิบเก้า นะครับ ก็จะได้จอจาน ส่วนงองูก็คือ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า คอควายก็คือ หกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ก็ขอไข่ แล้วก็ถ้า เก้าสิบ ขึ้นไปก็จะได้กอไก่นะครับ นี่ก็เป็นคะแนนที่เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดเกรดของมานะก่อน เกรดของมานะอยู่ที่นี่ แล้วก็คลิกที่นี่ไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ฟังก์ชัน เราใส่เครื่องหมายเท่ากับไปก่อนนะครับ เป็นการบอกว่าเราจะใช้ฟังก์ชันนะนะครับ ฟังก์ชันที่ว่าก็คือ vlookup นะครับ แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บเปิด ค่าที่เราจะใส่เนี่ยนะครับ ค่าแรกก็คือ lookup value lookup value ก็คือค่าอะไรที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบนะครับ ก็คือค่าคะแนนของมานะนะครับ ก็คือตัวนี้ ห้าสิบห้า นะครับ ก็คอมมาไป ค่าที่สองที่จะใส่ก็คือ table array ก็คือเกณฑ์อยู่ที่ไหน ชุดอยู่ที่ไหนนะครับ ก็อยู่ช่วงนี้นะครับ ก็คือชุดที่เราจะเอาไปเปรียบเทียบนะครับ เสร็จแล้วก็คอมมาไป ตัวที่สามคือ column index num ก็คือตารางในช่วงนี้ไม่รู้ว่าไอตัวที่จะให้แสดงเนี่ยอยู่ช่วงไหนนะครับ อยู่คอลัมน์ไหน เพราะนั้นของเราเนี่ยช่วงนี้มันมีอยู่สองคอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง สิ่งที่เราต้องการก็คือคอลัมน์ที่สอง ก็คือเกรด ก็ใส่เลขสองไปนะครับ แล้วก็คอมมาไป สุดท้ายก็คือ range lookup ตัวนี้จะมีอยู่สองค่านะครับ คือ true กับ false true ก็คือค่าตรงกันโดยประมาณ false ก็คือตรงกันทุกประการนะครับ ตรงกันโดยประมาณก็คือถ้าเราดูจากของเราเนี่ยคะแนนเนี่ยห้าสิบห้าคะแนน ตัวที่จะมาเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นค่าตรงกันโดยประมาณอยู่แล้วนะครับ อย่าง ห้าสิบห้า เนี่ยเขาจะดูช่วง ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ จะตกอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า นะครับ มัน หกสิบ นี่เป็นของคอแล้วนะครับทำนองเดียวกัน แปดสิบเอ็ด เนี่ยเขาจะดูช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็จะตกในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะใส่เป็น true นะครับ ตรงกันโดยประมาณ ทีนี้ true เนี่ยเราใช้ตัวเลขคือเลขหนึ่งแทนนะครับ ถ้า false ก็ใช้เลขศูนย์แทน แล้วก็ใส่เลขหนึ่งไปนะครับ แล้วก็วงเล็บปิด เสร็จแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก เพราะฉะนั้น ห้าสิบห้า ก็จะได้งองูถูกต้องนะครับ คนอื่นๆเนี่ยเราก็จะคลิกเกรดเหมือนกัน เราจะลากลงมานะครับ แต่ว่าการลากลงมาเนี่ยจะทำให้ ช่วงเกณฑ์ของเราเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำการ fix ช่วงนี้ซะนะครับ จับเขาหยุดอยู่กับที่ โดยการอ้างแบบเขาเรียกว่าแบบ absolute reference นะครับ ก็คือใส่เครื่องหมาย dollar sign เข้าไป เรามาคลิกที่ จี สอง เนี่ยนะครับ กดปุ่ม เอฟ สี่ ไป ก็จะได้ dollar sign G dollar sign สอง นะครับทำนองเดียวกัน เอช หก นี่เราก็กดปุ่ม เอฟ สี่ ไป เพื่อที่จะ fix ซะนะครับ เป็นการอ้างอิงแบบ absolute นะครับ กดเครื่องหมายถูกไป ก็จะได้ จากนั้นเราก็จะลากลงมาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า แปดสิบเอ็ด นี่ก็อยู่ในช่วงขอไข่นะครับ เก้าสิบห้า นี่ก็อยู่กอไก่ ส่วน หกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง ก็อยู่ในช่วงคอควายนะครับ ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้ vlookup ในการตัดเกรดก็ ทำได้อย่างนี้ครับ